เดี๋ยววันนี้จะให้อาม่าลองไนโตลิ้นจี่ กินกาแฟเหมือนกินบัวลอยนะแบบ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมอะไรเปิดรายการครับผมเปิดรายการครับพี่
อ่ะ อ่ะ อาม่ามาลำ
อะไร
ยินดีต้อนรับ อาม่าป้าเหลี่ยว จะไปร้านอะไร
เราจะไปคาเฟ่กันนะครับเป็นร้าน
เราจะไปคาเฟ่กันนะคะ บุต แวเว่น
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่บรรยากาศดีนะครับเน้นไปทานกาแฟกินขนมบรรยากาศชิลที่จอดรถดีถ่ายรูปสวย
อ่า อ่า อ่า
นะครับอยู่ในย่านราชพฤกษ์นี่แหละ
อ่า อ่า
ว่าไงจ๊ะ อ๋อร้านปิด
เอาร้านปิด
ไอ้เบสโทรมาครับว่ากองของเราไปถึงแล้วนะครับร้านปิดเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปอีกร้านหนึ่งแล้วกันเป็นคาเฟ่อีกเจ้าหนึ่งที่
อ่า
เป็นกาแฟแปลกๆคนชอบกินกาแฟแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวพาไปร้านนี้ ร้านนี้ชื่อว่า เล้าคาเฟ่ใครที่อยากลองกินกาแฟแนวฟิวชั่นนะเป็นแบบกาแฟไนโต
อ่า อ่า อ่า
ใส่กับน้ำลิ้นจี่ใส่น้ำส้มอะไรเงี้ยแต่ร้านนี้ทำออกมาแล้วมันอร่อยเว้ย แต่ก่อนนี่กินทุกวันเลย นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองร้านนี้กัน
ไม่ได้ไปไหน
อายุขนาดลือเนี่ยตอนนี้อ่ะ
ดู อ่า
กินข้าววันละกี่มื้อวะ
ว่า
อยากรู้อะว่าวงจรชีวิต
โอ้
ลือ
วงจรนะว่ามาเช้ากินแจแล้วถึงป่านนี้ไม่กิน
เจนี่ก็คือไม่กินหมูไม่กินเนื้อสัตว์
ผักกับข้าวต้ม
ผัก
แล้วกล้วยสองใบใหญ่กล้วยน้ำว้าสองใบ
นี่คือมื้อเดียวอ่ะ
มือเดียวอ่ะ
โอ้โหก็เยอะอยู่นะ
ก็จะเรียก
และกลางวันอ่ะกลางวัน
กลางวันว่านึกได้ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยว50 บาทมากินถ้าไม่เอา ก็กินข้าวต้มกับสมบัว
ข้าวต้มกับบ๊วย
บัว
แล้วตอนเย็นอ่ะ
ไม่มีละ
ไม่กินละแล้วนอนกี่โมงนอนกี่โมง
นอนเดี๋ยวนี้ไม่จำกัดว่ามันไม่ไ
อะไรคือนอนไม่จำกัด
ด้ไปสวนลุมอ่ะ
รู้ว่า
ถ้ามีนางมี
นอนกี่โมงอ่ะเข้านอนอ่ะ
บางทีก็7 โมงบางทีก็6 โมง
6 โมงเย็นเนี่ยเหรอประเทศไทยด้วยไม่ไทยแล้วหลับเลยเหรอ
แล้วก็หลับตาแล้วอีโทรทัศน์รู้ว่า
แล้วตื่นกี่โมง
โอ้เดี๋ยวนี้ตื่นสายอ่ะ
สายคือกี่โมง
บางทีชิกเตียมเปิดเตียม
8 7 8 โมงนอน 6 โมงเย็นตื่น7
แต่
โมงเช้าแต่ดีนะคือพักผ่อนเยอะอ่ะดี
อ่า
ร้านที่เราจะไปเนี่ยนะครับ
อ่า
เป็นร้านแบบที่เรียกว่าอยู่ใกล้ๆกับ
บ้านเรา
เราชื่อดัง
เขา
35 ดาราร้านนี้ถือว่าเป็นไอเดียจากเฮียเองแล้วกันเพราะว่าร้านนี้อ่ะ
เอาบ้านเราเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้บ้านเราอยู่ข้างหน้าถึงแล้ว
อ๋อ อ๋อ
35 ดารา
อ๋อ อ๋อ ที่เรามาขับ ขับรถอ๋อ่
ขับรถใช ถูกต้องตอนนี้เขาสร้างตึกสร้างร้านขึ้นมาเต็มไปหมดแล้ว
โอ้โห เหรอโอ้โห
เห็นป่ะ อยากรู้ว่า
โอ้เนี่ยค่ะ เชียร์เป็นนั่งอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ย เอา
คนจีนใช่ป่ะ
นี่ มาเสาะมาโอ้โห
เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะครับอาม่าบอกว่าร้านนี้ต้องเป็นร้านคนจีนแน่เลยเพราะว่า
อ่า
มีส้ม
เออ
ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวพาอาม่าไป
เอ๊ะต้องขึ้นตรงเนี้ย
นี่เดินขึ้นทางนี้นิดเดียวนิดเดียวถึงแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
โอเค let's go
อะไร
กินได้
อ๋อ
สังเกตนะครับสังเกตลายตรงนี้นะเละหมดแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับมาถึงปุ๊บจะกินเลยคือนางอยากกินแล้วตอนแรกเขามาเป็นรูปดอกไม้นี่คนเป็นลายงูเลย กินกาแฟเหมือนกินบัวลอยนะแบบ ปกติกินจะกินแต่กาแฟร้อนถูกไหม เดี๋ยววันนี้จะให้อาม่าลองไนโตลิ้นจี่นี่เป็นทีเด็ดของร้านนี้เลย เป็นกาแฟไนโตอ่ะอาม่าลองดูก่อน
ลิ้นจี่เลย
ดูดเยอะๆนะ บอกมาอร่อยไหม เป็นไง
อร่อยตั้งแต่อ้วกไปฉีดขาใหม่แล้วว่าก็ไม่กินน้ำแข็งละ
อ๋อคือขาหัวเข่าเสื่อม
อืม
ตั้งแต่ไปหาหมอมาก็ไม่กินน้ำแข็งแล้ว
อืม
มันเกี่ยวกันหรอมะ
อ๋อเกี่ยวมากนะ
เหรอเอาล่ะเรามีสั่งมาหลายอย่างมากร้านนี้เนี่ยนอกจากกาแฟอันนี้จะอร่อยแล้วก็ยังมีชาเย็น
ชาเย็นของ
ของทีมงานเราเองบลูเบอรี่ชีสพายเทรามิสุใช่ไหม ยกแล้วเว้ยยกแล้วเว้ยยกแล้วเว้ยโอ้โห ยกแล้วเว้ย
อร่อยมากๆ
แต่ก่อนเป็นที่ว่างๆเลยนะที่ดินตรงนี้ว่างเปล่าเลย ช่วงโควิดอ่ะผมแม่งก็สร้างตึกนี้ขึ้นมาเลยเว้ยตึก2ชั้นเนี่ย ข้างล่างก็จะเป็น feel แบบเหมือนแบบ modern contemporary มีกระสอบทรายอะไรอยู่แต่ข้างบนน่ะรู้สึกว่าเขาจะสร้างตอนที่เรื่อง Itaewon Class กำลังดังอ่ะร้านเนี้ยสร้างตอนนั้น ชั้น2เขาอ่ะจะเหมือนกับร้าน Itaewon Class เลยคล้ายๆ feel คล้ายๆเดี๋ยวพาขึ้นไปดู
คนจีนมาสร้างทับมาดู
ทำไมเพราะอะไร
ใครสลับ สวีศิลปะ <coughs> มีทั้งนั้นอาหารอะไรมีทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อใช่ร้านนี้เขาเป็นขายอาหารด้วย
อ่า
มีกับข้าวไทก้าชอบกินข้าวผัดร้านนี้
อ่า นะ
แต่ไม่มีซาลาเปานะม่า อันนั้นไอติมครับไอติม
ไอติมอ่ะ
คือร้านเนี้ยเขาก็จะ decorate พวกขนมอะไรเงี้ยก็คือน่ารักคิคุ
แล้วอย่างนี้ลดความอ้วน
มันจำเป็นเราทำงาน เป็นบลูเบอร์รี่ชีสพายที่ข้างล่างไม่แตกเคยเห็นไหมบางเจ้าอ่ะ สับไปปุ๊บไอ้แป้งข้างล่างอ่ะมันเหนียวไม่พอมันจะทำมาจากแครกเกอร์ รู้เพราะว่าเคยมีแฟนเก่าชอบทำมากเลยไอ้ขนมห่าเนี่ยและให้กูแดกอยู่ได้ทั้งที่กูแบบไม่ค่อยอยากแดกก็เลยรู้ว่า มันเปียกไม่เปียกเพราะมันต้องใส่
นี่ซื้อหรือสั่งอ่ะ
ส่วนผสม
หรือสั่งเรื่องให้กินนะมา
เขาสั่งให้เรามาถ่ายไง
อ๋อ
นี่เขาเป็นหัวหน้าอั๊วอีกทีนึง
<laughs>
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนที่บอกว่าแต่งสวยๆเหมือนร้านอีเทวอนคลาสในเกาหลีอะ หรืออาม่าจะพาขึ้นไป
ไม่เอา
เอาไหม
no
เดินเข้าร้านยังลำบากนี่ขึ้นกระไดวนนี่กูว่ามันลือนี้ถึงมาตามมา
อ่ะ ไอ้ นี่เอากินดิ ยังไม่มีใครกินนะ
คือชอบตรงแบบ มีต้นไม้เยอะๆเป็นกำแพงเป็นกระจกโปร่งหมดนะ แต่ว่ามันจะเปลืองแอร์เล็กน้อย ปรากฏว่าคนเยอะมากครับผม แบบพวกกำแพงก็จะเป็นแบบเหมือนแบบโดนทุบๆหน่อย จริงๆข้างหลังกำแพงนี้มันมีห้องอีกห้องหนึ่งทะลุเข้าไปได้นะ ห้องประชุม ตรงนี้จริงๆก็จะมีกาแฟเขาเรียกกาแฟอะไรวะกาแฟดิบอ่ะอันเนี้ย พาไทก้ามากินบ่อยมาก คือไทก้าจะชอบให้เอาช้อนมาเสียบไว้ตรงนี้ แล้วกาแฟหยดมามันก็กินแม่งเป็นเด็กประหลาดมาก นี่เขาเรียกกาแฟอะไร กาแฟสกัดเย็นเหรอ นะบ้านกูไม่ได้ขายกาแฟกูก็ไม่รู้ เอาละจ้า อิ่มแล้ว เรียบร้อยเป็นไงกาแฟที่นี่
อร่อย
แปลกไหมแปลกไหม ผ่านไปแล้วนะครับเป็นกาแฟสไตล์ฟิวชั่นอร่อยอร่อยนะครับที่อยู่ตรงใจกลางถนนราชพฤกษ์บรรยากาศดี
อ่ะ ต รงนี้ก็มีอ่ะ
ตรงนี้เป็นค็อกเทลเล้าครับอาม่า
เขาเล่าคืออะไร
เที่ยวผู้หญิงเที่ยวผู้หญิง
เหรอ ไม่ได้เคยมาป่ะ
โอ้ยังไม่เคยมาเลย มีคนอยากให้พามามากเลยแต่อัวมาเองไม่ได้เดี๋ยวเมียว่าหรือมากับอัวปะล่ะ
ใช่ อ๋อ ไม่เอา
บอกมาถ่ายรายการเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
นี่เราปิดรายการอะไรมาก อิ่มอร่อยกันแล้ว
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ของอาม่าป้าเหลี่ยว ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถึงบ้านเราแล้วเร็วมากเลยนะออกจากร้านกาแฟปุ๊บถึงเลย
อ่า เอ๊ะมันมาจากไหนวะ
อะไรมาอย่างไหน
ไม่ใช่เรากินตรงไหนวะว่าไม่รู้เรื่อง
อยู่ข้างๆบ้านเราเลย
เลอ
เด้ อาม่าไม่ต้องคาดเบลมันร้องหนวกหูเป่ง
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองอีไม่ลองหรอก
เนี่ยมันร้องอยู่โอ้มันหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ ไม่มีเลย